สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนติดตามทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถนะคะ กับเซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านปฏิพัฒน์ออโต้ของเรานะคะ ตั้งอยู่คูขวาเลียววารีหนองจอกนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ไกลลูกค้าไม่สะดวกชม โทรมาหรือทิ้ง ID LINE หรือทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวสามารถทำให้ลูกค้าเห็นรถจริงๆ เรียวๆได้เลยนะคะ อาจจะเป็นการวิดีโอคอลหรือว่าอัดวิดีโอให้ลูกค้าชมนะจ๊ะ จะเป็นคันไหนรุ่นไหนก็ได้ทั้งหมดเลย แต่วันนี้นะคะมีรถ แคปนะคะ มี รถแคป1คันมารีวิวนะคะสำหรับวันนี้ เป็นรถ ISUZU D-MAX 1.9 S Cab นะคะ คันนี้เป็นรถสีเทานะคะ ลูกค้าจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม คือคันนี้นะคะจัดทรงมาแล้วใส่แม็กมาแล้วเรียบร้อยเลย ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าทรงเก่านะคะ เป็นทรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีไฟหน้านะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นตัวตัดหมอกแบบนี้นะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่ล้อ เวลหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบล้อลายนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนลายได้เลยนะคะ สามารถเลือกได้เลยลูกค้าอยากใส่ล้ออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง 235/45 นะคะ ขอบ 18 หรือเปล่า ใช่ แล้วก็ สำหรับยางนะคะ ก็จะเป็นยางใหม่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วยนะคะ ยางหลังนะคะ แม็กคู่หลัง ยางหลังนะคะก็จะเป็น 255/50 นะคะ ขอบ 18 เหมือนกันเลย ในส่วนของท้ายนะคะ ท้ายของเขานะคะ เห็นไหมลูกค้าคือจัดทรงมาแล้วนะ ทรงสวยเลยนะคะนี้คือทรงซิ่งเปลี่ยนแม็ก ถ้าลูกค้าไม่ชอบแม็กนี้เปลี่ยนแม็กได้เลยนะคะ สวยมากลูกค้าคันนี้สวยจริงๆสำหรับใครที่หารถแคปนะคะ ออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ คันนี้เลยแนะนำ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะประมาณนี้ ภายในเขาก็ไม่ได้เก่าเลยนะ ลูกค้าเบาะใหม่มาก เปิดด้านแคปด้วย ในส่วนของแคปนะคะ ก็จะประมาณนี้ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะคะ มินบุรีหนองจอกรถแรงมันเยอะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มา คันนี้นะคะเป็นรถ 6 เกียร์นะ วัยรุ่นหลายคนชอบนะคะสำหรับรถ 6 เกียร์ เป็น ISUZU D-MAX นะคะ รถแคปนะ มาดูเลขไมล์ไปพร้อมกันจ้ะเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปอยู่ที่ 140,000นะคะ ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มนะ เห็นแวบๆไหมน้ำมันเกือบเต็มถัง ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ รับฟรีดาวน์นะคะสำหรับร้านเราเลือกแม็กเลือกลายได้นะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นรถ ปี 2017 นะลูกค้ารถปี 2017 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็ได้ฟรีดาวน์นะจ๊ะ หรือถ้าประวัติใสใสจริงๆ แบบไม่มีอะไรเลย เราสามารถดันฟรีดาวน์ได้ ช่วยทุกเคสดันทุกเคสนะคะ มาที่ร้านเราเลยปฏิพัฒน์ออโต้เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ฝากด้วยนะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ มีรถมารีวิวแน่น ๆ เลยนะคะ มีรถมารีวิวเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ